สดๆเลยนะคะ บักใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราก็มากินกันนะคะ ยั่วๆนะคะ นัวๆเลยนะคะ โอ้โหแมลงวันเยอะมากเลยนะคะ <laughs> มาค่ะทุกคน มากินเลยค่ะนะคะ คำใหญ่ๆโตๆเลยนะคะ ก่อนนะคะ เดี๋ยวลองก่อนนะคะอร่อยไหม โอ้ นี่กลิ่นก็สดๆเลยนะคะ งามมาก ใหญ่ๆ วันนี้เรามาได้ จุตับสดนะคะอันนี้จะเป็นตับสดๆนะคะจะเป็นเนื้อสดนะคะ มันจะเป็น30กีบนะคะ ทุกคนนะคะ นี่จะเป็น30กีบนะคะ30กีบใบใหญ่ๆเลยนะคะ มันจะเป็นตับนะคะนี่ค่ะมันจะเป็นเนื้อโอ้โห แมลงวันเยอะมากนะคะอันนี้จะเป็น แจ่วเพี้ยนะคะ หอมนะคะแตงกวา ผักก็เป็นผัก ใส่นะคะ ผักใส่หรือว่ายอดมะระนะคะ หอมบัวนะคะ วันนี้นะคะเราได้ เนื้อตับนะคะตับสดๆเนื้อสดๆเป็นก้อนเป็นก้อน30กีบเป็น ริวเป็นริวเลยนะคะวันนี้จัดมากินแล้วนะคะจัดมาเป็นก้อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาซอยจุกินด้วยกันเลยนะคะพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ เป็นก้อนสดๆใหญ่ๆเลยนะคะ ทุกคน กินแบบธรรมชาติธรรมชาติธรรมดาธรรมดาบ้านๆเราเลยนะคะ มาค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากินด้วยกันเลยนะคะ โอ้โห นะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะคลิปนี้ตีก็จะพาทุกคนมากินนะคะ จุตับสดจุเนื้อสด30กีบก็สดๆนะคะ 30กีบนะคะสดๆเลยนะคะ บักใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราก็มากินกันนะคะ วันนี้ผักก็ไม่มีอะไรเยอะแยะนะคะผักก็ มีหอม สะระเนอาจจะสะท้อนแสงนะคะเพราะว่ากินกับบรรยากาศยามเย็นนะคะ <laughs> ที่หลังบ้านเลยนะคะ <laughs> ทุกคนแตงกวาดีกว่าโอ้โหลูกใหญ่มากแตงกวาที่ปลูกเองนะคะปลูกกินเองนะคะแตงกวานะคะลูกใหญ่มากนะคะ แล้วก็หอมบัวนะคะแล้วก็ยอดมะระขี้นกนะคะทุกคนนะคะวันนี้ได้มานี่ แจ่วเพี้ยขมๆนะคะ ปรุงเองนะคะนี่ค่ะ ยั่วๆนะคะ นัวๆเลยนะคะ โอ้โหแมลงวันเยอะมากเลยนะคะ <laughs> มาค่ะทุกคน มากินเลยค่ะนะคะ คำใหญ่ๆโตๆเลยนะคะ ก่อนนะคะ เดี๋ยวลองก่อนนะคะอร่อยไหม โอ้ อร่อยมากเลยค่ะ แต่เพื่อก็ขมๆอร่อยอร่อย เป็น30 กีบ แมลงวันเยอะ นะคะ มาค่ะทุกคน ทั้งเนื้อทั้งตับงามมากเลยนะคะ พี่กบอ้วนไปจัดมาให้ พี่กบอ้วนไปซื้ออยู่ที่บ้านสาแต้ ซื้อมากิโลนึง พี่เขาก็จัดไซส์พิเศษมาให้เลย ตับก็งามๆสดๆเนื้อก็สดๆ ตามที่กิจก็สดๆเลยนะคะ งามมาก ถ้าเรามาแต่แกงคออ่ะจะอยู่เบื้องจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ร้าน ก็ใกล้จะมาถึงสาแต้ ประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวตีจะ แกจะขาย ทั้งลาบด้วยต้มด้วยแล้วก็มีเนื้อแห้งเนื้อแห้งก็ถุงละ100นะคะ แกก็ พี่เขาอาจจะขายประมาณโลละ500นะคะเนื้อแห้ง มีไส้กรอกด้วยนะคะไส้กรอกเนื้อ ซื้อน้ำเกมซื้อน้ำ คือเขามากินก็ได้เยอะนะคะ มันจะเป็นตับ อร่อยมากๆนะคะ ทุกคนมากินด้วยกันค่ะ ลืมแนะนำไป ข้าวเหนียวร้อนๆเพิ่งนึ่งเสร็จนะคะข้าวเหนียว นะคะทุกคน โอ้แมงวันมีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> แมงวันมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ โอ้โหข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะคะ มันเข้ากับบรรยากาศยามแลง หอมหอมเนี่ย กินกับเนื้อเข้ากันมากเลยนะคะเป็นบัวใบบัวชมพูนะคะ30 กีบ มี30 กีบอยู่ อันนี้จะเป็น30 กีบ เป็นบรรยากาศน้ำเย็นนะคะ เสียงสะท้อนใช่ไหมคะ <laughs> อากาศก็ร้อนจัดเลยนะคะ มันเยอะมาก มันอะไรขี้นก ค่ะ อันนี้จะเป็นตับนะคะ ห่อผักบัว ร้อนเลยค่ะ <laughs> แมงวันเยอะนะคะทุกคน <laughs> ไปกินแตงกวาก่อน แตงกวากับลูกใหญ่ๆค่ะ บรรยากาศยามเย็น ลองเนื้อก่อนนะคะ เอาเนื้อก่อน หั่นเนื้อหั่นเป็นลูกเต๋า มันจะเป็นก้อนเนื้อนะคะ ก้อนใหญ่เกินไป หั่นเป็นลูกเต๋ากินเลยนะคะ เนื้อหวานมากเลยค่ะ เนื้อสุดยอดเลยนะคะ ทำลาบทำแกงอร่อยนะคะ ร้านที่เขา ตีไปกินอยู่บ่อยๆค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ใครที่ผ่านมาเส้นทาง สาย ชัยภูมิแก้งคอภูเขียว ร้านพี่เขาจะอยู่เบื้องซ้ายมือ แกทำลาบทำแกงอร่อย อร่อยค่ะ มีลาบมีอะไรหรือว่าต้องการหนัง เนื้อไม่ใช่หนัง เนื้อแห้ง ประเภทเนื้อแห้ง เป็นกิโลก็มีหรือว่าไส้กรอกเนื้อนะคะ อร่อยอย่างนี้เลยนะคะอร่อยมาก ชื่อร้านพี่เขาชื่อว่าอะไรจีก็ไม่รู้ <laughs> จำชื่อไม่ได้ แค่ ไกลมาจะมีแค่ร้านเดียวเลยร้านขายเนื้อนะคะ ผ่านมาว่าไกลมา ผ่านมาเส้นทางชัยภูมิ มาถึงแก้งคอ ก่อนจะถึงสะแต้นะคะ ก่อนจะถึงสะแต้ ประมาณนี้ค่ะ ร้านพี่เขาจะอยู่เบื้องซ้ายมือนะคะ ถ้ากลับจาก ภูเขียวแก้งคร้อ ร้านพี่เขาก็จะอยู่เบื้องขวามือ จะข้ามทาง ข้ามฟากไปนะคะ เนื้อก็สดตับก็สดมาก ผ่านไปผ่านมาบริการได้เลยนะคะ มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆด้วย กินข้าว ตะเวนก็ค่อยคำลงไปลงไป <laughs> กินตอนหัวเย็นเลยนะคะเนี่ย อร่อยมากเลยค่ะ หั่นเนื้อเป็นลูกเต๋าก็ได้ เนื้อหวานมาก เนื้อตับหวานนะคะ30 ปีก็อร่อย เสียอย่างเดียวแมงวันเยอะมาก <laughs> แมงวันแขกไม่ได้รับเชิญ เยอะมากเลยค่ะ แขกมาแย่งกิน มาขี้นกน้อยนะคะ แมลงวันเยอะมาก นี่ค่ะ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะคะ ตีก็เริ่มดำเข้าดำเข้าแล้วนะคะ <laughs> พระอาทิตย์ตกดินคนก็ดำแล้วนะคะ คนก็เริ่มดำเริ่มก่ำเข้านะคะ ไม่ขาวแล้วนะคะ เริ่มดำเริ่มก่ำแล้ว ร้อนด้วยนะคะ อากาศก็ร้อน อากาศวันนี้ร้อนมาก สงสัยฝนจะตกนะคะ ขอ30 กีบก่อน 30 กีบอร่อย ใหญ่ๆ นี่ค่ะ แมงวัน <laughs> นี่ค่ะ แมงวันเยอะมาก <laughs> ทั้งกินทั้งแหลกแมงวันนะคะ สนุกมาก <laughs> นี่ค่ะ แมงวัน อากาศแบบนี้ สุดยอด ร้อนจริงๆค่ะ นะคะลืมเอาช้อนออกนะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ แมลงวัน เยอะมากนะคะ ทั้งกินทั้งอะไร <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ซอยเป็นลูกเต๋าเลยนะคะ เป็นลูกเต๋า ที่ยังค่อยคุยๆเลยนะคะ ทั้งเนื้ออ่อนเนื้อตับอ่อนนะคะ สุดยอดสุดยอด อันนี้ เนื้อหวานมาก แมงวันกับเนื้อ <laughs> เข้ากันมาก สุดยอดเลยนะคะ แมงวัน งั้นคลิปนี้ตีก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย